ขายก้อยคอยอายอยู่เพิ่งนะใจ ข้างปั๊ม น้ำมันโชเฟอร์แท็กซี่คนนั้นวันนี้ทั้งวันบอกเห็นซอกมา อายไม่เคยมาสั่งพวงน้ำยางรั่วคันแต่นาก้อยของผมให้อายแน่ ละผมไปมาบ่เอาเรื่อง มือน้องบนก้อยอาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่ จะหลายจานเก็บนึกตามมีลูกค้าคอยติคงหน่อยทั้ง วันเกิดเรื่องอย่างน้อง มาต่อ ข้างปั๊มน้ำมันติดไฟแดงหรือรถชนกัน รู้ไหมทุกวันน้องคอยเป็นห่วง ศีลไม่ไหม เตรียมไว้คอยตามอายสั่ง เครื่องใน เสีย หันแช่ในลังเป็นพวง ข้าวเหนียวหอนๆนึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวงปานใด สิมาถามทวงเมนูประจำให้น้องดีใจ ก้อยคอยอายกระวนกระวายหัวใจอ่อนหวยหรืออายเจอคนสวยๆสาวขายประกันโทรมาปัน ใจ จึงลืมคิดฮอดว่าเคยมาจอดใกล้คนตายน้องตาจนศีลไม่ไหมเหลือแต่หัวใจ ที่ใกล้ บูดแล้ว
สุดยอดครับพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็มารีแลกซ์นะคะพรุ่งนี้มาทำบุญนะคะ วันนี้หยุด1 วันไม่ได้ถ่ายละครนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญยกช่อฟ้า การยกช่อฟ้านี่เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ถ้าผู้ใดได้ยกก็สิเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองนะคะ มืดไม่ไหม เตรียมไว้ก้อยตามอายสั่ง เครื่องในสียาง หั่นแช่ในลังเป็นปู ข้าวเหนียวหอนๆนึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวงปานใดสิมาถามทวงเมนูประจำให้น้องดี ใจ ขายก้อยคอยอายกระวนกระวายหัวใจอ่อนหวยหรืออายเจอคนที่สวย สาวขายประกันเข้ามาปัน ใจ จะลืมคิดฮอดว่าเคยมาจอดกินก้อยขมตายน้องตาจนสิ้นไม่ไหมเหลือแต่หัวใจ ที่ใกล้ บูดแล้ว แซวเล่นนะคะ หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอายยังมีชีวิตอยู่ อยากให้อายได้ฟังได้หู น้องยังห่วงหากินบ่ได้วันอายจากไป น้ำตาไหลยังคิดพอ นา ได้แต่ถามกับสายลมว่า อายไปอยู่ไส หากว่าบุญของน้องยังมี หากชาตินี้ได้วนเคียงไกล อยากกระซิบกับเสียงเพลงไป น้องยังคิดฮอด เมียเก่าคนนี้นะ ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า มาทันไหม เมียเก่าคนนี้ นะ ยังอยากคนหาเคียงไกล แม้ว่าอายแค่ใจ ให้มีน้ำตา หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอายยังหายใจ อยู่อยากให้อายได้ฟังได้หู น้องยังคือ เก่า เมียเก่าคนนี้นะ ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีไผ เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากวนมาเคียงใกล้ แม้ว่าอายเคยแก่ใจ ให้มีน้ำตา หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอายยังหายใจ อยู่ อยากให้อายได้ฮับเลี้ยง น้องยังคือเก่าเมียเก่าคนนี้ นะ ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีไผ เมียเก่าคนนี้ นะ ยังอยากไปมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยแก่ใจ ให้มีน้ำตา แม้ว่าอายเคยรักแก่ใจ ให้มี น้ำตา ขอบคุณท่านผอนะคะเอฟด้วยนะคะ
เงินออกจากว่าเขาจะไปฉีดหน้าอะไรนะเด้อ
<laughs>